บรรยากาศที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร บริเวณหน้าบ้านของนายชัยพลวิภา ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงวัยสามขวบ ที่พบศพภายในพื้นที่ป่าเขตอุทยานแห่งชาติภูผายน เมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว ขณะนี้ยังคงมีกลุ่มยูทูบเบอร์และสื่อมวลชนติดตามทำข่าวภายในหมู่บ้าน หลังจากเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเรียกตัวนายชัยพลมารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ชาวบ้านกกอกให้ข้อมูลครับว่าเมื่อไม่นานมานี้มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารลงพื้นที่ สอบถามชาวบ้านเพื่อประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติม และค้นบ้านของนายชัยพล ตรวจยึดโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง เชื่อว่าเป็นหลักฐานจนนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพิ่มเติม
ให้ผมพามาดูจุดที่สวนยางตรงต้นยางที่เจอเขาครั้งสุดท้ายที่วันนั้นนะครับวันที่สิบเอ็ดนะ แล้วก็พาขึ้นไปดูที่กอไผ่ พาท่านขึ้นไปดูที่กอไผ่แล้วก็มายืนดูจุดที่โล่งแล้วก็มองขึ้นไปบนเขาได้เห็นได้ชัดจุดนั้นครับ
ขณะที่อัยการจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่าจะสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องนายชัยพลภายในสองสัปดาห์นี้ในสี่ข้อกล่าวหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น และข้อกล่าวหาผู้ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ซึ่งมีโทษสูงสุดจำเป็นจะต้องทำสำนวนอย่างรอบคอบทำให้วันนี้อัยการยังไม่ส่งสำนวนฟ้องครับ